อ้าวกินผักกับสมสีไหมคะอ้าววันนี้สมสีกินผัก สมสีคนสวยกินผักนะคะ โอ้ สมสีจะลดความอ้วนเหรอลูก อือหือ วันนี้สมสีลดความอ้วนนะคะ กินผักค่ะ กินผัก อร่อยเลย ดูสิ โอ้ อร่อย อร่อยมากๆเลยค่ะ ต่อไปนี้สมสีจะไม่อ้วนแล้วนะคะ สมสีแต่งหน้าด้วยวันนี้ ไหนดูตาสิ ว้าว ตาสวย อายไลเนอร์เก่ง เก่ง เก่ง อ้าว กินผักเยอะๆนะลูก กินผักเยอะๆ ชวนเพื่อนๆกินผักด้วยไหมคะ สมสีเป็นเด็กน่ารัก สมสีกินผัก น่ารัก สมสีน่ารัก น่ารักก่อนลูก สมสีน่ารัก สมสีกินผัก กรอบแกรบกรอบแกรบ น่ารักจุงเบย เออ กินผักอยู่กับแม่นะคะ น่ารักก่อนเร็ว น่ารัก